สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลำยองStoryนะคะ พาเพื่อนๆมางานเทศกาลดนตรีเมืองพัทยาค่ะ ของอร่อยเยอะมากๆเลย แต่ว่าวันนี้นะคะลำยองStoryถูกใจร้านนี้มากๆเลยค่ะ เป็นร้านผัดไทยซิ่ง น่ากินมากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของร้านแล้วก็มีอะไรให้เรากินกันบ้างนะคะ
ตอนนี้นะคะฝ้ายอยู่หน้าร้านผัดไทยซิ่งค่ะ ผัดไทยเส้นเล็กนะคะวุ้นเส้น มาม่าผัดขี้เมา ผัดซีอิ๊วค่ะ น่ากินมากๆเลย กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย กล่องละ40น่ากินมากๆเลยนะคะ กล่องใหญ่เลยนะเนี่ย อันนี้เป็นผัดวุ้นเส้นนะคะ อันนี้เป็นผัดไทย ผัดไทย แล้วก็ผัดซีอิ๊วค่ะ ก็มาม่านะคะ วันนี้ฝ้ายอยู่ในงานเทศกาลดนตรีนะคะ Music Festival ค่ะ เดี๋ยวส่องร้านให้ดู แป๊บนึงนะคะ นี่ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ขายดีค่ะ 40 บาทเอง เป็นร้านผัดไทยที่น่ากินมากๆเลยนะคะ
เท่าที่ดูมานะคะ แม่ค้าไม่ได้หยุดเลยทีเดียวโหขายดีมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นเมนูกินง่ายนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆเลย ใครที่ชอบกินเส้นเหมือนฝ้ายก็คงจะถูกใจร้านนี้เช่นเดียวกันค่ะ
น่ากินมากร้านนี้ แล้วตักมีการตักถั่วให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงให้ มีตะเกียบให้นะคะ นั่งกินได้เลย
ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วได้เจอร้านผัดไทยซิ่งที่ไหนก็อย่าลืมอุดหนุนพี่เขาด้วยแล้วกันค่ะ แล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยองStoryด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ